ร้านเนี้ยดีมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอมาริโอ้มอเตอร์นะคะ วันนี้ก็มาส่งมอบรถให้กับคุณพี่
ค่ะมนค่ะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือวันนี้ลูกค้าก็คือตัดสินใจซื้อสด Chevy Colorado คันนี้นะคะ แล้วรู้จักร้านเราได้ยังไงคะพี่
ก็มีเพื่อนแนะนำค่ะ
โอเค เพื่อนแนะนำก็เลยมาดูรถก่อนใช่ไหมคะพี่ แล้วถูกใจรถไหมคะ
ถูกใจค่ะ
ก็เลยตัดสินใจซื้อเลยใช่ไหมคะพี่และค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามร้านเราหน่อยค่ะ ฝากทางบ้านนิดนึงค่ะ
ก็ขอฝากทางบ้านนะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยดีมากๆเลยค่ะ
โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนรถหรือมาซื้อรถกับเรานะคะ ไว้วางใจออกรถกับเราขอบคุณค่ะ